สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนรางซิปมาใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนหัวซิปมาด้วยนะคะ เพราะว่าซิปตัวเก่าเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบหนังนะคะ ไม่ใช่หัว แบรนด์สแตมป์ Louisvuitton เนาะเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแต่ตรงนี้มันเริ่มหักแล้ว เก่งก็เลย ให้เขาเปลี่ยนตัวนี้ให้เลยเนาะส่งไปให้อาจารย์ทำให้นะคะ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนรางซิปทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพอซิปอะมันดูดีขึ้นมาแล้ว ตัวกระเป๋าอะมันก็เลยใหม่ขึ้นมานะ แต่จริงๆก่อนที่เก่งจะส่งไปทำความสะอาดอะเก่งลองขัดรอบหนึ่งแล้วทีเนี้ย พอเก่งส่งไปเนี่ยเขาเอากระดาษแปะแบบนี้เนาะเป็นของลูกค้าคนไหนแล้วก็คือทำอะไรบ้างแต่พอมันลอกออกมา มันก็เลยกลายเป็นด่างแบบนี้ อาจจะแปะไว้นานเกินไปเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเก่งส่งไปให้ที่อาจารย์ทำนะ ก็คือ อย่างน้อยก็3 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีงานเยอะเนาะแต่ทีเนี้ยพอมันแปะไว้นานมันก็เลยด่างแบบนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำความสะอาดใหม่ ด้านในมันไม่ได้เปิดมากมาย แต่มันจะมีรอยปากกาอยู่ตรงมุมด้านในนิดนึง อันนี้มันเป็นของวินเทจนะคะ มันน่าจะเปื้อนมานานมากแล้วนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะออกระดับไหนโอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูการฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อันนี้เก่งใช้เป็นตัวลบหมึกของอันนี้เนาะ ฝนไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกขนาดไหนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลอะนานแล้ว ก็ออกนะคะ แต่ว่าออกไม่เยอะ แล้วก็หนังด้านในเนี้ยด่างเนาะ อาจจะด้วยหนังที่มันเสื่อมสภาพด้วยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเก่งลองกับอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ด่างนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมก็คือแค่จางลงมันไม่ได้ออก เดี๋ยวลองแต้มคลีนซิ่งดูนะคะ ถึงแต้มคลีนซิ่งก็คือออกไม่หมดเนาะ เห็นไหมเอ่ย เพราะว่าคราบมันน่าจะติดมานานแล้วตามที่เราเดาได้นะคะโอเคเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเนาะอันนี้น่าจะต้องซ่อมเป็นสีเนาะตัวด้านนอกตัวนี้ที่เป็นรอย กระดาษกาวเนาะเดี๋ยวเก่งลองใช้น้ำนมก่อนนะคะใช้เป็นน้ำนมนะคะ อันนี้มันเป็นที่น้ำนมที่เก่งผสมขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมาดูกันนะคะว่ามันจะหายไปไหมเนาะ ฝั่งนี้มันไม่ใช่ค่ะฝั่งนี้มันไม่ใช่คาวไฮนะคะมันเป็นหนังทำสีนะคะเพราะฉะนั้น เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ใช้ตัวน้ำนมขัดทำความสะอาดได้นะในซอกก็เดี๋ยวเอาแปรงขนม้านิดนึงนะ เพราะว่ามันกระเป๋ามันค่อนข้างเก่าแล้วก็ ฝุ่นตามในซอกนะคะค่อนข้างเยอะ สีมันค่อนข้างอ่อนกว่าสีหลุย ด้านในตัวอื่นเนาะเห็นไหมคะมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะที่เก่งมีมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก่งจะผสม สีลงไปอีกนิดนึงนะคะเก่งขอใส่สีเหลืองลงไปอีกนิดนึงนะคะ เก่งจะใช้เป็นการบัฟนะคะ โอเค ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูเนาะ นี่นะคะ หลังตรงนี้ก็คือออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้น้ำนมก็ออกเนาะ ถ้าเป็นคราบกระดาษกาว อันนี้เก่งลง mink oil ไปแล้วนะคะ หลังการทำสี นี่นะคะคราบปากกาด้านในหายไปแล้วเนาะ ก็คือเราใช้เป็นการ cleansing แล้วก็ทำสีกลบอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า คราบปากกาเนี่ยมันคงฝังไว้นานแล้วเนาะ ยังไงสำหรับวันนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย